เบิ่งลูกชายข่อยอนามัยพี่น้อง ตัดกงหมากสีดาเด้อ เออ ตัดออกซะ มันหก
ยุงหลาย
เออ ตัดออกโลดมันจังแปน มันบ่ได้กินมันดอก มันมีตั้งแต่มันแมงมันเน่า คันมันสุกแล้วมันก็หล่นถิ่ม
หมากอยู่ได้เหรอ
หมากหลายๆ หั่นเด้ หมากเหิมมันกินได้ คันหมากเหิมนะ หมากเหิมมันแซ่บได้ หมากเหิมหั่นเด้ เด้ ทางเทิงค่ะ เออ สบายดีพี่น้อง ท่านเห็นพี่ สบายดีพี่น้องว่าซั่น
ตัดลงเลยนะ ไปถือข้างเฮือนเขาเจ้าได้นี่
ตัดโลด เออ ตัดออกโลด หน่วยเหิมนะ ปิดไว้กินเด้อ หน่วยเหิม
จากแล้วเปิดปิดเอาแล้วเด้ หลายเติบ
เออ หมากเหิมนี่กินแซ่บ หมากเหิมนี่ คันว่ามันสุกแล้วบ่ได้ มันแมง
มันเน่าบ่
เออ มันเน่า แบบนี้นี่กินได้นี่ หวานแบบนี้นะ
ตัดมันนี่บ่ จงไว้พร้อมงานบ่
เออ จะได้หมากเหิมมาได้ติดกันสามหมากค่ะ อันเด้ อันเด้ สามสี่หมากค่ะเด้ค่ะ งานนั่นนะ ฮะ ใส่ มันจะบ่
โอ้ย มันก็จะสิกินเบิดไปเลย
มันจะบ่ ก็จะกินหมากเหิมๆนะ มันแซ่บ หมากเหิมนะ มันหวาน มันแซ่บ
เลือกเอา คิดเอา
เออ นั่นแหละ เห็นไหม นี่ แซ่บแบบนี้นะ
เออ นี่สามหมากอันนี้จะ
เออ อันนั้นแหละ ตัดโลด บ่แล้วมันสุกมันก็หล่นตกใส่หลังคาเฮือนเลยนะ นอนกับเขาเซโนมา ได้ยินเสียงพันปกๆ แปลกๆ ยังเพิ่นเฮ็ดอีหยังวะ บักต้นสีดา มันก็เป็นนี่ เอาตะนางออกแล้วก็แห้งแป้นไปอีกแล้วนี่ กว้างเข้าไปอีก <laughs> ปิดกองไว้นะฮะ หมากสีดาน่ะ หมากเหิมน่ะ แม่สิกิน
โอ้ มีแต่มดแดง
แซ่บ
ใช้งานได้
หมากเหิมมันปิดไว้โลด
โอ้ย มดแดง หมดสุก หมดสุก
หางมดแดง
เป็นทาง น้ำมองเด้อ หมดแดง
หางมดแดง ปิดเอาเด้อ หมากเหิมหมากหยังมันเอาหมด แซ่บๆ นี่ เออ เอาโลด
เอาน้ำมาสิ
นอนมันวิทย์ มันจะเห็นระบาดนี่ มันโยนแนวนี่
โยน โยนมาเหรอวะ
โยนบ่วิดเนาะ จะไปทางใดเด้อตัวนั้นเนาะ
โอ้ย นอกพุ่น
บ่ หน่วยหนึ่งเด่นมันนี่บ่เห็นเนี่ย
อ๋อ พุ่น ต้นม่วง
แบบนี้นะ กินได้นี่ แบบนี้นะ แซ่บ แบบนี้แซ่บแบบนี้ แม่หมอนกะไปตลาดมาเด้อพี่น้อง ไปเอาอันนี้นี่ กาแฟบำรุงสุขภาพ 310,000 กีบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง 310,000 กีบเด้อ แพง ตกอยู่ 500 บาทพุ่นแหละเนาะ นี่ แป๊บ เป็นมินี่กระปุกหนึ่ง วิตามินกระปุกหนึ่ง เพิ่นให้นี่ 310,000 กีบ ดีปวดแข้งปวดขา บำรุง มันบำรุง <laughs> ลดความดัน เบาหวาน ปวดหัวเข่า ว่าซั่นซะ ปวดดูก ว่าซั่นซะ เพิ่นเว้าหั้นนะ มึนตามมือตามเท้า เพิ่นเว้านะ อันนี้นะ กินวันละสองซอง กินตอนเช้าสองซอง เพิ่นบอกว่ากินตอนเช้าสองซอง ตอนแลงน่ะบ่กิน กินเทื่อเดียวสองซองเลย อันนี้นะ กินลองเบิ่งเนาะ โฆษณาดีแล้วก็ซื้อมากินว่าซั่นซะ ซื้อน้ำตาล 1 กิโล 20,000 กีบ 40 บาท ถุงละครึ่งโล ซื้อมาไว้ในเฮือนนี่แหละ ไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กิน ใส่นั่นใส่นี่เนาะ ส้มตกส้มตำ หรือเฮ็ดกินหยังก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ว่าซั่นซะ 20,000 กีบนี่ ซื้อน้ำตาล ก็ได้ส้มหมูเด้อนี่ ซื้อส้มหมู 50,000 ส้มหมูเจ้านี่แซ่บ ห่อ 5,000 กีบ ห่อละ 10 บาท มีอยู่จักห่อว่า 11 ห่อ เพิ่นแถมห่อหนึ่ง 50,000 กีบ ส้มแซ่บ ส้มเมืองสวรรค์ แม่หมอนเคยซื้อขาประจำ ก็เลยสิกินส้มหมูจักหน่อยนี่กับลูกเนาะ อันนี้เนี่ยข้าวปุ้น สิมายุบตำบักหุ่ง ถ้าไอ้น้อยเพิ่นอยากตำบักหุ่งว่าซั่น ก็เลยซื้อข้าวปุ้น 10,000 กีบ 20 บาท ลูกชายข้อยอยากกินตำบักหุ่ง ก็เดี๋ยวก็สิตำให้เพิ่นกิน เพิ่นอนามัยฮั้วอนามัยสวนทางหลังบ้าน อันนี้ก็น้ำมันอ้อย หมดแล้วก็ซื้อ 35,000 กีบ เบมี่ไม้ นี่เนาะ ซื้อเสื้อซ้อนใน 50,000 กีบ ซื้อมันนะ ซื้อมาแล้วมันอันนั้น มันขับ เบอร์ 42 อะครับ ต้องใส่เบอร์ 44 จังพอดี <laughs> เบอร์ 42 แม่หมอนนุ่งเด้อ 42 ใส่บ่ได้ละ ฮัดบ่ได้ เอาไปส่งเพิ่นคืน เลยเปลี่ยนเอาตัวนี้ว่าซั่นซะ ตัว 50 พัน เบิดเท่านี้รายการมื้อนี้
สวัสดีจ้าทุกคน มาเด้อ กินตำข้าวปุ้นเด้อ
ตำบักหุ่ง
ลุยแล้ว เมฆลุยก่อนหมู่
มาเด้อ มาเด้อ กินตำส้มบักหุ่งเด้อ กินโลด กินบ่บักละ เถาะคนโลนี่ก็เถาะคนโล
ตำเอง ตำเอง สวัสดีจ้าทุกคน
ฝีมือคุณแม่ มา
บ่ฮู้ในกกบ่
บ่แล้ว ซื้อตลาด
อ้าว ซื้อให้นะบ่ฮู้
บ่ บักหุ่งมันยังอ่อนอยู่
โอ้ย ถ้าบ่อ่อนก็เอามาง่ายนะ มาตำนะครับ เพื่อที่จะอยากเองมันก็ใหญ่อีก
เออ เอาไว้มันใหญ่ก่อนจังตำมัน
ถ้าจะซื้อมาก็คือบ่ได้ใหญ่เลยกับซุ่มน่ะ
มา มา แซ่บๆ ตำบักหุ่ง ใบอ่อน
ใบอ่อน
เตรียมน้ำด้วย เดี๋ยวหาน้ำนะ
น้ำ น้ำ ลุง ลุง ไวๆ เนี่ย น้ำมา
น้ำ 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 นั่น นั่น
มีบ่น้ำหั่นฮะ
เออ บอกเพิ่นไปหยิบ
กินเลย เออ กินโลดน้ำอันนี้ น้ำโกโก้
บอก
ต้องกินกับน้ำได้ คันกินแนวนี้นะ จอกน้ำต้องเฮียงข้างดูได้ ถ้าไอ้น้อยเหรอ อยากตำบักหุ่ง ชวนแม่ตำแต่เช้า โอ้ย เขาว่ากินเพียงแต่เช้าจ้ะ
เอาคนไปเอาน้ำคือหึงแท้นะ
ใช่เลย จอยก็ได้สิบอก
ของนุ่ม
เรื่อยๆ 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 บ่ไปต้องหักษาเด้ เอาไปไปข้างคืน
แม่นบ่ตำเผื่อหลานอยู่เนาะ
เผ็ด ฮิดา ฮิดา
เอากินข้าวปุ้นใส่
ฮิดา ฮิดา
เอาข้าวปุ้นนี่
มากินนะ อยากกินตำ
นี่ได้นี่
เผ็ดกระยาแล้วเผ็ดกระยา
เออ เอาข้าวปุ้น
เผ็ดข้อยก็อยาก มันก็อยากข้าวปุ้น
จูงแขนออกมา ไปไปไป เมฆ ไปไป ไปใส่มันว่ะ เอ้า เว้าเลยตีว่ะ อีมิ่นก็ได้ยิน ลูกตัวเว้าเฮ้ยว่ะ ไปใส่ว่ะ เพื่อนเฒ่าหมอนแล้วว่ะ
จอก บ่มาจอก
นั่น
ไปใส่มันว่ะ
เอาน้ำบ่เอาจอก
เออ
นี่ไง
เอ้า เมื่อกี้นี่ตอนเอามันมาเนี่ย
อย่างนี้คำเดียวนะบอก
เออ แล้วก็บอกว่าเลย
มึงต้องเอาต่อแม่เฮ็ดพิจารณากับพัน โอ้ มึงมีหลักฐานเนี่ย
ไปไสมันวะ เอาไปเฮือนเฒ่าหมอนแล้ว
มันเป็นของฝาดเด้
เป็นว่าจั่งใดบัดนี้ เอ้า จะกินน้ำเลย แสดงว่าเผ็ดขนาดนี้เนี่ย
กินน้ำ มันฮ้อน
ไปใส่เอามาเลย
ถอยออกไป ถอยออก
อ่ะ กูอยากตำบักหุ่งแต่เฮิงละ เผ็ดยาก
อ้วน
ไอ้เมฆ ลุงกินน้ำไหมเมฆ อ๋อ กินได้เฉยบ่นี่
กินได้ได้
เก่งแท้วะ
มันของมักตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ มื้อคืนนี่แม่
ป้าโต
มื้อคืนนี่ไปยกแกงหน่อไม้มา แล้วก็ยกหม้อมากินข้าวเจ้ากับแกงหน่อไม้เลย
เอาบัดนี้ กินน้ำ กินน้ำ
มื้อคืนนี่
โอ้ บ่มีกะหล่ำเนาะแม่ มีบ่
มี
มาพี่น้องมา กินส้มพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
อันกินตัวนี้มันเย็นอะ เซาเผ็ดเนาะ
เผ็ดแฮงพี่น้อง ไอ้เบี้ยเก็ดแล้ว
ตัวนี้น้ำเซาเย็นเราบ่กินดอก มันหวานอันนี้ น้ำโกโก้
เออ ยังสิกินอยู่บ่นี่ อ้าว เผ็ด แน่นอนอันนี้เว้ย ปลาโถพี่น้องมา
หกหน่วย พริกหกหน่วย เผ็ด
เนี่ยมันดูถูก เผ็ด เออ กูดูถูกไม่ได้นะ เผ็ด สู้นะ ดูถูกกันอีหล่า แล้วก็อีอ้น แล้วก็มึงดูถูก แล้วก็นัดกันเด็ดจะตีเลยแล้วแหละ สู้กันดูถูกกัน
เฮ็ดหยัง
กูว่าสิตะมน สู้กันดูถูกกันบ่ได้ สู้นะ มีแต่กูนี่ดูถูก สู้ๆ น่ะได้เบิด มันบ่ได้ตีกัน เออ สู้น่ะดูถูก นี่บ่ได้ลาพวกอัดคลิปมาดูถูกสู้น่ะ เอาไปแล้วกูมาหาเลย มึงก็มาดูถูกนะ มึงนี่รายการตะกี้เลยอะ
มึงเว้าเรื่องหยังเบิ่นนี่
กูเว้าอะ ตะมน กูว่ากันตะมน มาดูถูกไปละ เออ กูดูถูก
เอ้ย น้องไปหยอกกันพี่น้องเอ้ย
กูมีนะว่า
ไปเล่าเรื่องน้อง
กูบอกว่า
เรื่องตะมน
บักคิงบอกว่าหรืออีลาว่าเนี่ยป้าโต
มาหากันแล้วใส่กันว่าซั่นซะ
ใส่กันเลย
กัน น้องเพิ่นสิได้มาชุมนุมกันอย่างนี้จักเทื่อ
น้องมาแล้วก็เว้าหยอกกัน นางมนต์มา
บ่ได้หยอกไอ้ บ่ได้หยอกไอ้ คนดูถูกอีหลีได้นี่
เว้าใส่กัน
มึงบ่ได้ เพิ่นว่า บ่ได้ มึงป้า มึงเพ้อ
มึงอย่าหาดูถูกคนเบิ้ล
เผ็ดได้เมฆเอ้ย
มึงว่ากูกับมึงเพ้อคือแล้ว กระเป๋ามึงกูก็ลักแล้ว โอ้ย ไปได้ดูถูกกู มาลัก มาลัก โย
ก็บ่ได้ก็ลักเอาหมดแล้ว เอาให้กินน้ำเผ็ดนะ
น้ำนี่
เป็นทั่วใส่น้ำนั่นแหละ
หมดเด้ น้ำเพิ่นหมดเด้
เผ็ดก็บ่กินดิลูก
เผ็ดก็บ่ยอมนะ ข้อยอยาก ข้อยมัก ของข้อยมัก
มักตำบักหุ่ง
เออ ตำบักหุ่งหนึ่ง แกงหน่อไม้หนึ่ง
บ่ยอมกิน
เบิดแล้ว
ตำบักถั่วหนึ่ง
แซ่บบ่
กินมักประเภทตำ
ตำแกงหน่อไม้
เพราะมันเละลึก อันนี้มันเละ
มักประเภทตำ
กินจนข้างหัว เย็นใจไว้อีกแน่ เย็นมาให้อีกแน่น้ำนะ เย็นมาไว้ให้นะ
จักจำว่ากัน
มักประเภทตำเพิ่นนะ
ใจแบบเก่าหรือมัน
แก้มจนแดง
ทุบไปนี่นะ
เผ็ดก็จะกินหลายติเว้ย กินเทื่อละเส้น เอ้า เอาใช้บาดเลย
เอาแล้ว
บ่แล้วบ่
ยังบ่ได้แท้ โอ้ย ไปตักนาที
ให้มันเว้าโลดนะแม่เอ้ย มันอยากเว้า ให้มันเว้าโลด
เอ้า
พอแล้ว
กินหลายพอเด้อเบงเด้อ
พอแล้วลูก
กินหลายเด้อลูกเด้อ เผ็ดเด้อ เผ็ด เผ็ด เผ็ด
บ่วงก็บ่มาแล้วแม่
มันยืนทางหลังเลย
กินแล้วนะ
บ่วงมาสดยังเลย
อ๋อ ในหมากกระถิน สดน้ำ คักคือหยังเนี่ย มันหยิบในหมากกระถินบ่ได้
หยิบกินอยู่แล้วในหมากกระถิน
ป้า หมากพริกหกหมากนี่แม่ เผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย
พริกหกหมาก
ก่อนไปนี่กระเพาะจะมี
พอกินตำมาแต่เฮือนน่ะ มากินอีก
ตำยังก็สุดเจ้ากินละ
ตำผักบุ้ง
ให้มันกินหมากเผ็ดตำ
แง่มึงนะ เป็นหยังล่ะ เอาน้ำให้กิน เอาน้ำให้กิน
หนึ่ง
เผ็ดยังยุบอยู่
เอาน้ำให้ เอาน้ำให้
แพงลูก
เออ
เผ็ด
เผ็ดจะกินติ
เผ็ดจนไห้บัดนี้ เอ้า
เอาตำเผ็ดอะไร
เผ็ดจนไห้
ให้เคยน้ำตาลเลยบ่
เผ็ดแพ้ซูซี่กิน
เออ เผ็ดกระเซ้าเลยลูก
เขาจะบอกขนมเพิ่น
หมดแล้ว
แจก
เผ็ดก็จะกินแหละ
ลุงเบิ้ลเอาเกลือมาให้หลานดีกว่า
อ๋อ มือดำนี่ไปจับได้ไง
จับปุกมาโลดนะ
มือมันก็ดำ
เผ็ดแท้
จับกระปุกเกลือมา
ๆ บัสเอาให้
ไปเอาไปเลย
มันไปเอานะ มันย่างไปเลยค่ะ
มึงจะไปเอาบ่วงเลย
เอาบ่วงมาเลย
มันต้องสดคักๆ ตำหูเดี๋ยวลุงเบิ้ลเอามาให้
จับแกะเกลือบ่
เอาให้ได้เผ็ดเลย
เอา
เผ็ดก็กินบ่ถอย
เอาให้
หยิบใส่ นั่น เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เผ็ดเพียงมันยังกินอยู่
มันก็เจ้าเผ็ดบัดนี้หยุดกินมันก็เผ็ดปึ๊บ
เผ็ดมันยังกิน เผ็ดจนไห้
เบิ่งเอาพี่น้องหลานไผนี่ หึ เบิ่งเอานี่ FC เนี่ย
เจ็บไปได้ไปแห้งอยาก เผ็ดไปได้ไปแห้งอยากกิน
เผ็ดเพิ่นยื้อเอายื้อเอา นี่เปลือกเนี่ย
ยุ้มใส่สองเส้นสามเส้นยุบมา
นี่นะ ใส่ในเพิ่นหยิบกินเองเพิ่น
ต้น
ลองบ่
เอาอาบน้ำก่อนเนี่ย
ป้า เผ็ดจนหน้าดำหน้าแดง โอ้ย หลานข่อย จนไห้พี่น้องเอ้ย
จะเอาอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาเด้อ บาย
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
เผ็ดเผ็ด